สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Mink OverALL Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างท่อผ่ากึ่งหมกกึ่งเปิด และท่อผ่าหมก เสียงจะต่างกันแค่ไหน เชิญรับชมครับ ครับหลังจากที่ได้ฟังกันไปแล้วนะครับ ต่อมานะครับที่ผมจะรีวิวต่อก็คือ สมรรถนะนะครับผมจากที่ผมใช้ กึ่งหมกกึ่งเปิดมาก่อนเนี่ยช่วงอัตราเร่งเนี่ยตั้งแต่ร้อยเป็นต้นไปนะครับ อันนี้ผมออกตัวก่อนนะว่าผมทดสอบเนี่ยวิ่งอยู่ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ จากที่ผมได้ทดสอบมาเนี่ยช่วงตั้งแต่ความเร็ว หนึ่งร้อย จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยจะติดมือ มากกว่านะครับมากกว่าผ่าหมกนะครับแต่ในส่วนของผ่าหมกเนี่ยจุดเด่นของเขาเนี่ยจะอยู่ที่รอบต้นๆนะครับไม่ว่าจะตั้งแต่ออกตัวหรือเร่งแซงช่วงความเร็วระหว่าง สี่สิบ จนถึง แปดสิบ นะครับอันนี้จะเร่งติดมือได้มากกว่าผ่ากึ่งหมกกึ่งเปิดนะครับผมก็ผมแชร์ข้อมูลความรู้สึกของผมเนี่ยไว้ให้เพื่อนๆกันนะครับสำหรับเพื่อนๆถ้าชอบ ขี่ทางไกลนะครับเน้น top speed อะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำเป็นกึ่งหมกกึ่งเปิดหรือผ่าเปิดไปเลยนะครับถ้าไม่ซีเรียสเรื่องเสียงนะครับผมแต่ถ้าเน้นต้นๆแบบผมนะครับวิ่งในเมืองเร่งแซงง่ายๆผ่าหมกถือว่าตอบโจทย์กว่าครับผม ครับกันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่สนใจท่อจาก Hobby me ก็สามารถติดต่อไปที่เพจได้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับประกันรถยังต้องจ่ายปีต่อปี ส่วนประกันท่อ Hobby me จ่ายหนึ่งที service ฟรีตลอดชีวิตนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ